มาอีกแล้ววันนี้มาลองชงผงมัทฉะกันนะคะ เราจะชงเป็นกับนมโอ๊ตแล้วก็ตอนท้ายเนี่ยจะมีลองตีฟองนม top up ดูนะคะว่าจะเป็น feel ประมาณไหน ใช้ผงมัทฉะสี่กรัมค่ะ แล้วก็ร่อนให้เขาเป็นเนื้อละเอียดนะคะ สีก็จะสวยแบบนี้เลย แล้วเติมน้ำเปล่า สามสิบมิลลิลิตร นะคะ แล้วเราก็คนให้เขาเข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็ใส่นมโอ๊ตประมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร แล้วก็รอบสองอีก หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ก็จะสีที่ได้ออกมาแบบนี้เลย ทีเนี้ยนี่เป็นครั้งแรกที่เราลองตีฟองเองนะคะ อยากรู้ว่ามันจะเป็น feel ไหน ก็เลยลองตีแล้วก็แอบเหยาะ เหยาะ เหยาะอะไร เหยาะผงมัทฉะ ทำทำไม <laughs> แต่อยากรู้ค่ะว่าพอสีเปลี่ยนแล้วตัวฟองนมเนี่ยจะกลิ่นเปลี่ยนตามด้วยไหม นี่เลยโรยนะคะ